ในรุ่นควายแคะนะคะฟันน้ำนมและฟันแท้เพศเมียและเพศผู้ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะที่ท่านมาร่วมงานและเห็นความสำคัญนะในเรื่องของการประกวดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะควายงามควายยักษ์นะคะ ค่ะขอเสียงประมือดังให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านค่ะด้านล่างเวทีนะคะซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะชนะเลิศซึ่งที่นี่ค่ะเราจัดที่ลานอเนกประสงค์ข้างเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะคะชิงถ้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและถ้วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ มารวมกันอยู่ที่งานนี้นะคะ
ใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่ อันนี้มาร่วมโชว์เฉยๆนะคะ ไม่สามารถเข้าประกวดได้เนื่องจากว่าน้องตัวใหญ่มากนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะ
ดาวน์โหลด
จูงประกวดได้นะคะตัวสูงใหญ่นะคะ
ปูตัวไทยไทย รีวิวสามเนี่ย
ค่ะที่จอนนี่ได้ไปภาพกล่องส่วนตัวเพิ่นค่ะ
ใหญ่ มากๆน้องคิงคองค่ะโอ้ยพันธุกรรมควายยักษ์
เพิ่นนะคะ
ควายใหญ่ควายงามระดับโลก
ครับ ดังกลางเวทีเลยครับให้เห็นเห็น
สุดยอดมากค่ะอุ
นะคะกระจาย
้ย
เดี๋ยวเอาควายมันยืนตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเรามาดูท่านอนกัน
ให้มันเห็นเฟรมหน่อยครอบครัวครอบครัวควายแคะเชิญตรงนี้หน่อยครับจะได้ภาพสวยๆเข้าในเนี่ยขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับท่านนายกการจปินันท์ครับ
ท่านอนอันน่ารักน่ารักของน้องจ้า ไปเลยโอ้ยดูท่านอน ซ่อนซ่อนท่านอนแต่จ้า
นี่ครับผู้ที่สนับสนุนหลักในการอำนวยการจัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทั้ง
นอนสบายหลับปุ๋ยเลย
บุคลากรต่างๆนะครับ
มีน้ำพรมให้ตลอด
ค่ะเรียนเชิญนะคะท่านหันหน้าเข้าหาเวทีถ่ายภาพเพื่อได้เห็น background นะคะ
นอนหลับปุ๋ยน่ารักมากเลย
เป็นบรรยากาศด้านหลังของท่านก็จะมีพี่น้องนะคะนำไทยนะคะที่ถือ
น้องตุ๊กกี้ค่ะ น่ารักมากเลย ใส่โบด้วย มีโบสองข้างการ์ตูนด้วย ว้าย น่ารักค่ะ